สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญของพระเกจิของจังหวัดพัทลุงสักเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเสมาเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆอยู่ในซีลมาแบบนี้นะครับ เดิมๆเพิ่งตัดซีลวันแรกเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นเหรียญเสมาเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆของพ่อท่านเอื้อมนะครับ ตอนนั้นอายุ แปดสิบสี่ ปีนะครับพ่อท่านเอื้อมอยู่ที่สำนักสงฆ์สวนป่าตลิ่งชัน อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงประกายรุ้งนะครับ จัดสร้างก็ประมาณสัก แปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญนะครับ ไม่มากนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ อยู่ประมาณ สาม โค้ดนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็มีหมายเลข running number นะครับ เหรียญนี้สร้าง แปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เหรียญนี้ก็ยังอยู่ในหลักพันนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ยังอยู่ใน running number อยู่นะครับ ท่านพระท่านเอื้อมเนี่ยท่านอุปสมบทสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยตอนยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะครับ หลังจากนั้นสักประมาณปีหนึ่งนะ เท่าที่อ่านเจอมาท่านก็ลาสิกขาไปนะครับ แล้วก็ไปใช้ชีวิตฆราวาสอยู่นะครับ ตอนนั้นท่านก็มีโอกาสได้เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ปานนะครับ ท่านอาจารย์ปานเนี่ยก็เนี่ยนะครับ นี่คือแบบอาจารย์ปานนะครับ อาจารย์ปานท่านก็เป็นเกจิสายเขาอ้อที่มีชื่อเสียงมากๆของพัทลุงนะครับ ตอนนั้นท่านก็เจอท่านอาจารย์ปานแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เท่าที่อ่านเจอก็คือท่านอาจารย์ปานกับท่านเนี่ยติดฝนอยู่ แล้วก็อาจารย์ปานก็ชวนท่านให้ฝ่าฝนเดินออกมานะครับ ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวก็เปียกอะไรเงี้ยนะครับ อาจารย์ปานก็บอกว่าไม่เปียกหรอกนะครับ แล้วก็จูงมือท่านเดินฝ่าฝนออกมา ปรากฏว่าก็ไม่เปียกจริงๆนะครับ เปียกแต่แค่ตรงเท้าเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนั้นท่านก็เลยฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ปานนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้มาอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ตอนที่ท่านละสังขารเนี่ยก็นับได้ ยี่สิบห้า พรรษานะครับ ท่านละสังขารไปเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็หลังจากสร้างเหรียญนี้ประมาณสัก สี่ ปีนะครับ ก็ไม่นานนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูในรายละเอียดนะครับ เหรียญก็จะเป็นประมาณแบบดีไซน์เป็นเสมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นพระรุ่นใหม่ๆที่แกะบล็อกได้สวยงามนะครับ ทำผิวเหรียญให้กลายเป็นแบบรุ้งๆอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหลังก็จะมียันนะครับ เป็นยันดวงนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ เนี่ยนะหนึ่งโค้ด แล้วก็ตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับ แล้วก็มี running number แล้วก็จะมีรายละเอียดเขียนบอกนะครับ ว่าจัดสร้างเมื่อไหร่วาระอะไรเนี่ยเจ็ดรอบพอท่านเอื้อมอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวลงรายละเอียดลงกล้องกันในตัวเหรียญหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหูตันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะเนี่ยนะครับ ผิวก็จะเป็นรุ้งอย่างเงี้ย เพราะเขาตั้งใจทำให้เป็นสีรุ้งนะครับ นี่เส้นเสี้ยนบนพื้นเหรียญนะครับ เห็นชัดนะครับ พระรุ่นใหม่ๆบล็อกก็จะสวยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมแกะหน้าหลวงพ่อเม็ดตาเล็กๆข้างในยังคมชัดเลยนะครับ จีวรริ้วจีวรเห็นไหมครับมีความเป็นรุ้ง อยู่ในพื้นเหรียญตลอดนะครับ อ่านี่ ด้านหน้าก็จะไม่มี ข้อความอะไรมีแต่อักขระเลขยันต์เนี่ยนะครับสามตัวนะ เท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงแล้วก็มีอักขระล้อมรอบนะครับด้านบนก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนะ นะครับ นี่นะครับ ดู เห็นไหมฮะเหรียญรุ่นใหม่ก็จะเป็นรอยเข็มวนๆแบบเนี้ย พอเขาแกะบล็อกด้วยการใช้เข็มเจาะแบบตัดแบบสมัยใหม่นะครับมันจะวนๆวนๆในบล็อก แกะออกมานะ อ่าเส้นเสี้ยนนะครับอ่านี่คือโค้ดตัวแรกนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงขวามือของเรานะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ถัดมาตรงด้านซ้ายล่างเนี่ยนะครับก็จะมีโค้ดหนึ่ง นะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะ หลังจากนั้นนะครับขวามือล่างนะครับก็จะ เป็น running number นะครับเห็นไหมความลุ้งของผิวเนี่ยลุ้งมากๆเลยนะครับ ตั้งใจทำให้เป็นสีลุ้งเลยนะ ทองแดงผิวลุ้งเหมือนที่เขาบอกนะครับจัดสร้างแค่พันแปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่เหรียญนะครับก็ไม่ถึงหมื่นเหรียญนะ นี่นะครับข้อความก็เขียนว่าที่ระลึกฉลอง เนี่ยนะครับ อายุ ครบเจ็ดรอบนะครับเจ็ดรอบก็เจ็ดคูณสิบสองนะครับก็แปดสิบสี่ปีนะ นี่นะครับพระครูนะครับ อาทรธรรมพินิจนะครับ ก็วงเล็บว่าพ่อว่าเอื้อมนะครับ สำนักสงฆ์เนี่ยนะครับปฏิบัติธรรม สวนป่าตลิ่งชันจังหวัดพัทลุงนะครับ ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ สองห้าห้าแปดนะ ห้าแปดปีนี้หกแปดก็สิบปีแล้วนะครับอายุเหรียญนี้นะ แต่สร้างมาประมาณสักสี่ปีนะหลวงพ่อก็ละสังขารนะครับคือท่านละสังขารใน ปีหกสองนะครับเพื่อนๆก็ยังแท้ทันท่านอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูรอยตัดด้านข้างสักนิดนึงนะครับ อ่าด้านข้างจะเป็นตัดฉีกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นไหมไม่ตัดขาดซะทีเดียวนะ เนี่ยนะครับนี่ขวามือของเรานะ นี่นะครับมีความฉีกฉีกอยู่นะ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ อ่าด้านซ้ายก็ฉีกเหมือนกันนะครับไม่ขาดไปซะทีเดียวเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ลองหามาใช้ดูนะครับเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ปานนะ เนี่ยครับท่านอาจารย์ปานนี่เป็นสุดยอดเกจิสายเขาอ้อเลยนะครับ เหรียญของท่านเนี่ยมีรุ่นแรกสร้างในปีหนึ่งเก้านะครับ ประมาณนั้นนะอ่า นะครับ เพราะจะได้เหรียญที่เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ปานที่เป็นเกจิสายเขาอ้ออีกท่านหนึ่งนะครับ ของพัทลุงไปใช้นะครับ และก็แท้ทันท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนสวัสดีครับ